สะ นะโมตัส
พุทธังภควันตังอภิวาเท สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิทุติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยาปฏิปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพะโลกวินาสายะปริตตังภูตะมังคลัง
ทีเประเทจะคาเมตโรวนาคาหเน เคหวัตุมิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชลาทลาวิสเมยาคาคันทัพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนีวารวัจนังสาทาโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา
โมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท สะ
พุทธังสรณัง
คัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ
สัมพุท
เตอันตเวสัญจตวันตสัญจสหัสเกปัญจสัตสหัสสามินามามิสิรสาหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอันตเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสาเมอุปันตเวสติสหัสเกตาสัสสะสหัสสานินามามิสิรสาหังเตสังฆัง ปันนิตานันจะเสวนาปุญญาจะปุชนียานังเอตัมมังคลมุตตมิจะเอตัมมังคลมุตตมังภาหุสัจจันจะเสปัญจะวินโยจะสุเสติโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมิงปมาสังกยัญจะโกตาวิหติมุทิปสังเยริสวันโนมนวิปมาโสตังดังนามาสามิหริสวันนังปตเวปภาสังกยัญจะโกตาวิหววิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังวัญจนามาตาปิตาจนิขันตายาตเวนะปฏิกามสหสัจเจกเตไมหังมหาภาจริโตสิกิวะเกสิโสระส
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปะริวารานิ
สัปปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของ
ที่ได้สุข
ท่านที่ได้สุข
ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
คุณตาพาแขกนั่งทานข้าว
แขกจะนั่งค่ะจะนั่งทานเลยค่ะ
เอาอันนี้ก็ได้เอานั่ง
นั่งเลย
อุปสมโมสุโข อานิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน โอปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข สาธุ
เปลี่ยนสีได้นะคะ เปลี่ยนสีได้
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 เหมือนเล่นกีฬาสีเลยอ่ะ
เปลี่ยนได้นะคะอยากได้สีอะไรเปลี่ยนได้เลย
กีฬาสี
เอาจะไม่หมดอ่ะ